สวัสดีค่ะทุกคน เอค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง Amy Lifestyle ในนิวซีแลนด์นะคะ เพื่อนสบายดีกันนะคะ และตอนนี้นะคะ เพื่อนๆคงจะทราบกันแล้วนะคะว่าประเทศนิวซีแลนด์นะคะ ได้เปิดประเทศเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ สามารถที่จะยื่นวีซ่าได้ทุกประเภทเลยนะคะ เข้าออกประเทศได้ตามปกติแล้วนะคะ ไม่ว่าจะเป็นวีซ่าทำงานวีซ่านักเรียนวีซ่าท่องเที่ยวก็สามารถยื่นกันเข้ามาได้แล้วนะคะ ตอนนี้นะคะ Immigration นิวซีแลนด์ก็เริ่มที่จะทยอยการพิจารณาออกมาหลาย ๆ เคสแล้วนะคะ ไม่ว่าจะเป็นวีซ่าทำงานวีซ่านักเรียนนะคะ และอย่างที่บอกนะคะว่าคนไทยนะคะที่อยู่ประเทศไทยเนี่ยก็สนใจงานที่จะมาทำงานที่นิวซีแลนด์เนี่ยมาก ๆ เลยนะคะ เอก็ได้หาข้อมูลต่างๆนะคะ หรือข่าวอะไรที่มีการประกาศออกมารีบมาส่งต่อให้เพื่อนๆได้ฟังกันนะคะ เพราะว่าก็อยากให้เพื่อนๆนะคะเข้ามาทำงานกันนะคะ มาทำงานต่างประเทศกันทุกคนเลยค่ะ และในวันนี้นะคะเอจะมาแชร์ข้อมูลนะคะ เกี่ยวกับการทำงานให้เพื่อนๆได้ฟังกันเช่นเคยค่ะ เพราะเพื่อนๆที่อยู่ประเทศไทยนะคะ หลายๆคนเลยนะคะที่ได้วีซ่าแล้วเข้ามาที่ประเทศนิวซีแลนด์นะคะ เขาจะมาหางานทำกันนะคะ ส่วนมากแล้วอย่างที่เห็นเห็นกันนะคะ จะค่อนข้างนิยมทำงานที่ร้านอาหารไทยซะเป็นส่วนใหญ่เลยนะคะ เท่าเท่าที่เห็นเห็นกันนะคะ เพราะว่ามีเหตุผลอะไรนะคะ เขาถึงส่วนมากเขาถึงจะนิยมไปทำงานที่ร้านอาหารไทยเป็นหลักนะคะ และมีตำแหน่งอะไรบ้างนะคะที่ร้านอาหารไทยเนี่ยนิยมนะคะ เปิดรับสมัครนะคะ ให้คนไทยที่มาจากประเทศไทยหรือว่าคนไทยที่มาเรียนหรือมาทำงานนะคะ เปิดรับให้มาทำงานที่ร้านไทยเนี่ยมีตำแหน่งอะไรกันบ้างค่ะ และตำแหน่งที่ค่อนข้างจะนิยมไปสมัครนะคะ หรือร้านอาหารไทยเนี่ยนิยมประกาศรับสมัครพนักงานเนี่ยก็จะมีตำแหน่งนะคะหนึ่งนะคะตำแหน่งพนักงานเสิร์ฟนะคะสองนะคะตำแหน่งผู้ช่วยในครัวนะคะสามนะคะตำแหน่งล้างจานนะคะ แล้วก็สี่คือตำแหน่งพ่อครัวแม่ครัวนะคะ แต่ในตำแหน่งพ่อครัวแม่ครัวเนี่ยวันนี้เอจะไม่ขอพูดแล้วกันนะเพราะว่าตำแหน่งนี้จะต้องใช้ทักษะและประสบการณ์ใช้คุณสมบัติของทางด้านเชฟโดยเฉพาะนะวันนี้เอจะขอพูดแค่ตำแหน่งพนักงานเสิร์ฟตำแหน่งผู้ช่วยในครัวตำแหน่งล้างจานแล้วกันเนาะว่าทำไมนะคะ คนไทยที่เปิดร้านอาหารไทยที่เนี่ยนิยมนะคะรับคนไทยมาทำงานด้วยกันนะคะ แล้วก็คนไทยที่หาสมัครงานเนี่ยก็ชอบอนิยมที่จะมาสมัครงานในตำแหน่งเหล่านี้ที่ร้านอาหารไทยค่ะ ข้อแรกเลยนะคะ อย่างที่บอกเนาะก็เป็นคนไทยด้วยกันใช่ไหมคะ พูดภาษาเดียวกัน พูดคุยกันได้ สื่อสารกันง่ายนะคะ ไม่เหมือนคนต่างชาติหรือว่าคนนิวซีแลนด์นะคะ เพราะก็ต้องพูดภาษาอังกฤษเนาะ เพราะว่านายจ้างบางคนนะคะก็ต้องการพนักงานคนไทยมาช่วยในครัวนะคะ เป็น kitchen hand เป็นผู้ช่วยในครัว เป็นพนักงานล้างจานเนี่ยก็ไม่จำเป็นที่ต้องรับสมัครฝรั่งหรือว่าคนนิวซีแลนด์มาทำก็ได้นะ แล้วก็สื่อสารกันง่ายเป็นภาษาเดียวกันนั่นเองนะคะ ข้อต่อมาค่ะ อย่างที่บอกนะคะว่าคนนิยมมาทำงานร้านอาหารไทยนะคะ เพราะนะคะ ร้านอาหารไทยในประเทศนิวซีแลนด์เนี่ย เป็นอาหารไทยใช่ไหมคะ ค่อนข้างที่จะ popular มากๆนะคะเป็นอาหารที่คนนิวซีแลนด์หรือชาวต่างชาตินักท่องเที่ยวต่างๆเนี่ยเขาจะนิยมทาน เพราะว่าอาหารไทยก็อย่างที่ทราบนะคะรสชาติอร่อยนะคะ เป็น รสชาติกลางๆก็สามารถทำได้รสชาติเผ็ด เผ็ดมากๆก็สามารถทำได้ก็สามารถปรับปรุงนะคะ มาใช้ให้ถูกปากมาทำให้ถูกปากกับนักท่องเที่ยวที่นี่หรือคนที่นิวซีแลนด์นะแล้วก็เป็นที่ popular มากๆในนิวซีแลนด์แล้วก็ร้านอาหารนะคะ ก็มีเกิดขึ้นเยอะมากๆนะคะ คนไทยก็ทยอยมาเปิดร้านอาหารกันเพิ่มขึ้นหลายๆร้านเลยก็เป็นร้อยๆร้านเลยในนิวซีแลนด์นะและอย่างที่บอกนะคะว่าถ้าร้านอาหารไทย popular ร้านอาหารไทย ยุ่ง busy นะคะแล้วก็ มีนักท่องเที่ยวมาทานมาใช้บริการกันเยอะเนี่ยจำเป็นที่จะต้องใช้พนักงานเยอะ เพราะฉะนั้นนะคะเขาถึง ต้องหาพนักงานเพิ่มนะคะ มีหลาย ๆตำแหน่งด้วยกันอย่างที่บอกเนอะทั้งเด็กเสิร์ฟนะคะพนักงานในครัวพนักงานล้างจานนะคะ เพราะฉะนั้นถ้าเขาต้องการ พนักงานที่เป็นคนไทยเนี่ยก็คือเขาจะค่อนข้างที่จะเปิดรับพนักงานที่เป็นคนไทยเข้ามาเยอะนะคะ เพราะฉะนั้นคนที่หาสมัครงานนะคะ ก็จะนิยมมาทำงานที่ร้านอาหารไทยนะคะ นี่คือเป็นอีกเหตุผลหนึ่งนะคะ ข้อต่อมาค่ะ ข้อนี้นะคะก็คือนายจ้างนะคะส่วนมากเนี่ยจะต้องการคนไทยใช่ไหมคะ และในตำแหน่งบางตำแหน่งนะคะ อย่างเช่นนะคะตำแหน่งในครัวนะคะตำแหน่งล้างจานอย่างเงี้ยก็ไม่จำเป็นที่จะ ต้องมี ประสบการณ์ก็ได้นะคะ ไม่จำเป็นที่จะต้องเคยทำมาก็ได้นะคะ สามารถมาฝึกสอนกันได้นะคะ อย่างเช่นนะคะ Kitchen Hand ผู้ช่วยเนี่ยไม่จำเป็นที่จะต้องเคยทำมาก่อนนะคะ ไม่จำเป็นที่จะต้องรู้เรื่องอาหารมาก็ได้นะคะ คือการนำมาสอนนะคะ จัดจาน หั่นผักนะคะ คือช่วยทำทุกอย่างนะคะ รวมถึงการล้างจานนะคะ ล้างจานนะคะก็เป็นตำแหน่งที่ใครๆก็สามารถทำได้นะคะ ก็คือไม่จำเป็นที่ต้องมีประสบการณ์ก็ได้ เขาก็เปิดรับ คนงานพนักงานเข้ามาทำแล้วนะคะ และในตำแหน่งพนักงานเสิร์ฟนะคะ ถ้าใครที่พอที่จะ สื่อสารได้ภาษาอังกฤษได้ก็ ไม่จำเป็นที่ต้องมีประสบการณ์ก็ได้ ก็มาฝึกสอน มาฝึกนะคะ เสิร์ฟนะคะ การเสิร์ฟการรับออเดอร์ก็ไม่ได้ยากมากจนเกินไปนะคะ เพราะฉะนั้นนะคะ ถ้าร้านอาหารรับพนักงานเข้ามานะคะ ก็คือไม่จำเป็นที่จะต้องมีประสบการณ์ก็ได้ ก็สามารถที่จะมาฝึกฝนฝึกสอนกันได้ นี่ก็เป็นอีกข้อหนึ่งนะคะที่ ร้านอาหารไทยนะคะ นิยมรับคนไทยเข้ามานะคะ ก็คือสอนกันง่าย เข้าใจกันง่ายด้วยนะคะ เพราะว่าเป็นคนไทยด้วยกันเนาะ ข้อต่อมานะคะทำไมนะคะเขาถึงนิยมรับคนไทยมาทำงานที่ร้านอาหารไทยนะคะ บางร้านนะคะจะไม่ค่อยนิยมรับ พนักงานที่เป็นฝรั่งต่างชาติประเทศอื่นนะคะ เพราะว่าเหตุผลหลักๆเลยนะคะที่จะทราบมานะคะ พนักงานคนไทยด้วยกันนะคะ มีความขยันสู้งานอดทนมากกว่านะคะ เพราะพนักงานที่เป็นฝรั่งเนี่ย คือทำงานหนักมากไม่ค่อยได้นะคะ นี่เป็นอีกเหตุผลหนึ่งนะคะที่ไม่ค่อยรับ ชาวต่างชาติหรือ พนักงานฝรั่งเข้ามาทำงานในครัวนะคะ เอเน้นในครัวแล้วกัน เพราะว่าในครัวเนี่ย ค่อนข้างที่จะเป็นงานที่หนักเหมือนกันนะ แล้วก็ทำงาน ทำงานเร่งๆอย่างเงี้ย บางที พนักงานฝรั่งอ่ะเขาอาจจะแบบ ไม่สู้งานนะ อย่างที่บอกว่าเขาเคยทำงานที่แบบว่า ไม่ได้ยากไม่ได้หนักหนาจนเกินไป จึงนิยมรับ คนไทยซะมากกว่าเนาะทำงานหนักได้มากกว่า ข้อต่อมานะคะ ในเรื่องของภาษาอังกฤษนะคะจำเป็นไหมนะคะ ถ้าถ้าจะมาทำงานร้านอาหารไทยที่นิวซีแลนด์ เอจะขอพูดเกี่ยวกับในครัวแล้วกันเนาะ ถ้าเป็นพนักงานในครัวไม่ได้สื่อสารกับหน้าร้านนะคะ หน้าร้านจำเป็นอยู่แล้วว่าจะต้องได้ภาษาอังกฤษเนาะ แต่ถ้าคนที่ทำงานอยู่ในในครัวอย่างเงี้ยเป็นผู้ช่วย ผู้ช่วยเชฟ ผู้ช่วยแม่ครัวพ่อครัวหรือล้างจานเนี่ยก็ไม่จำเป็นที่ต้องได้ภาษาอังกฤษก็ได้นะคะ ก็คือข้างในเป็นคนไทยก็คือพูดภาษาไทยกันอยู่แล้วเนาะ แต่ถ้าคนที่ได้ภาษาอังกฤษนะคะ ก็ดีมากๆเลยนะคะ เพราะว่าก็อาจจะได้ทำงานในส่วนอื่นที่ได้สื่อสารกับ คนต่างชาติสื่อสารกับฝรั่งนะคะ ตรงนี้ก็ถือว่าดีมากๆนะถ้าได้ภาษามานะคะ เพราะว่าถ้าคนที่ไม่ได้ภาษาเลยเนี่ยก็ไปทำงานอีกอีกตำแหน่งหนึ่ง แล้วก็ส่วนมากแล้วเนี่ยร้านไทยนะคะ หน้าร้านเด็กเสิร์ฟเนี่ยบางทีเขาจะรับพนักงานที่เป็น คนที่นี่ด้วยเป็นฝรั่งทำด้วยนะคะ แล้วก็มีพนักงานเสิร์ฟคนไทยทำด้วยก็คือทำด้วยกันนะคะ พนักงานที่ช่วยในครัวบางทีก็จะต้องได้ภาษาอังกฤษนิดนึงนะคะสำหรับการ สื่อสารการออกอาหารนะคะ บางที เด็กเสิร์ฟคนไทยอาจจะมีน้อยหรืออาจจะไม่มีเลยนะคะ บางทีร้านนั้นเขารับแต่เด็กเสิร์ฟฝรั่งก็มีนะคะ เพราะฉะนั้นนะคะภาษานะคะก็จำเป็นเหมือนกันนะสำหรับ คนที่จะมาสมัครงานร้านอาหารไทยนะคะ แต่บางร้านนะคะ อย่างที่บอกว่าก็ อาจจะไม่ต้องใช้ภาษาอังกฤษก็ได้ ไม่จำเป็นที่ต้องพูดภาษาอังกฤษ ไม่จำเป็นที่ต้องสื่อสารกับฝรั่งก็ได้ ก็คือทำอยู่ในส่วนข้างหลังนะคะ ช่วยอยู่เบื้องหลังเท่านั้นเองนะคะ ภาษาก็มีความจำเป็นด้วยแล้วก็ไม่จำเป็นด้วยก็แล้วแต่ร้านนั้นนะคะว่าต้องการ คนที่ได้ภาษาอังกฤษเยอะมากน้อยแค่ไหนค่ะ ข้อต่อมานะคะ เจ้าของร้านอาหารไทยอย่างที่บอกนะคะว่านิยมรับคนไทยมานะคะ ส่วนมากแล้วจะจ้าง ในราคาที่ไม่สูงนะคะ เพราะว่านะคะประสบการณ์ไม่ต้องมีภาษาไม่ต้องได้ก็ไม่เป็นไรนะคะ เขาจะจ้างอยู่ที่ค่าแรงขั้นต่ำที่นิวซีแลนด์นะคะ ถ้าทำงานที่นิวซีแลนด์เนี่ย ไม่ว่าจะเป็นนายจ้างที่ไหนนะคะ ค่าแรงขั้นต่ำเป็นต่ำที่สุดนะคะ จะจ้างต่ำกว่าค่าแรงขั้นต่ำไม่ได้นะคะ ถือว่าผิดกฎหมาย ค่าแรงขั้นต่ำที่นี่นะคะ จะอยู่ที่ ยี่สิบเอ็ด ดอลลาร์จุดสองศูนย์นะคะ ก็คือประมาณ สี่ร้อยเจ็ดสิบ บาทต่อชั่วโมงนะคะ จะมีการจ้างทำงานเป็นชั่วโมงนะคะ ไม่ได้จ้างเป็นเดือนแบบบ้านเรานะคะ แล้วก็จะมีการจ่ายเงินเข้าบัญชีทุกอาทิตย์เป็นรายอาทิตย์นะคะ เจ้าของร้านอาหารไทยอย่างที่บอกนะคะว่าส่วนมากนะคะ เขาจะจะสตาร์ทค่าแรงที่ค่าแรงขั้นต่ำ ยี่สิบเอ็ด ดอลลาร์จุดสองศูนย์ นิวซีแลนด์นะคะ คือเป็นค่าแรงมาตรฐานที่จะต้องจ้างอยู่ที่เท่านี้นะคะ ต่ำกว่านี้ก็ไม่ได้นะคะ และในตำแหน่งอื่นนะคะ คนที่อาจจะได้มากกว่านี้ก็ก็มีนะคะ คือถ้าเขามีประสบการณ์มานะคะ เขามีทักษะสูงนะคะ อย่างเช่นตำแหน่งเชฟนี่ก็ต้องได้มากกว่าค่าแรงขั้นต่ำอยู่แล้วนะคะ หรือ ผู้จัดการร้านนะคะ หรือพนักงานเสิร์ฟที่มีประสบการณ์มาเยอะๆแล้วนายจ้างรับเข้ามาก็จะได้มากกว่านี้นะคะ แต่ หลักๆแล้วอ่ะที่เขาจะรับเข้ามาทำในตำแหน่งที่ไม่ได้จำเป็นที่ต้องใช้ภาษาหรือไม่ต้องใช้ทักษะอะไรมากเนี่ยก็จะจ้างอยู่ที่ค่าแรงขั้นต่ำนะคะถ้าจ้าง คนกีวีหรือคนนิวซีแลนด์นี่ก็อาจจะได้ จ้างใน rate ที่มากกว่าค่าแรงขั้นต่ำนะคะ จึงนิยมรับคนไทยเข้ามาทำงานค่ะและอีกข้อนึงนะคะ ข้อสุดท้ายที่เออยากจะบอกเพื่อนๆนะคะว่า ถ้า อยากจะมาหาสมัครงานที่นิวซีแลนด์เนี่ยเพื่อนๆจะต้องเตรียมตัวในข้อนี้ไว้นะคะ เพื่อนๆที่ไม่ว่าจะเรียนจบสูงแค่ไหนนะคะป.ตรี ป.โท ป.เอกนะคะ แล้วเพื่อนๆคิดว่าฉันมีประสบการณ์ทำงานธนาคารทำงานวิศวกรทำงานอะไรที่แบบทักษะสูงๆมาแล้วจะมาหางานทำงานนั้นๆที่เคยทำอยู่เมืองไทยเนี่ยอาจจะยากนิดนึงนะคะ เพราะว่าที่ประเทศนิวซีแลนด์นะคะ เขาค่อนข้างที่จะรับ คนบ้านเขาทำก่อน คนนิวซีแลนด์ทำก่อน แล้วก็คนที่เรียนจบที่นี่นะคะ และเออยากจะแนะนำว่าถ้า มา มานิวซีแลนด์แล้วถ้าอยากจะได้งานเร็วๆนะคะ อยากจะมีรายได้เร็วๆอ่ะ ก็คือไม่เลือกงานนะคะ ก็อย่างที่บอกว่าลองไปสมัครงานร้านอาหารไทยนะคะ ก็ถ้าเราได้ภาษาใช่ไหม เราเราเราได้ภาษาอังกฤษ เราเก่งภาษาอังกฤษ เราก็ลองไปสมัครตำแหน่งพนักงาน front of house ก็คือพนักงานหน้าร้านนะคะ พนักงานหน้าร้านเขาจะทำหลายๆอย่างด้วยกันนะคะ ก็บริการลูกค้าดูแลลูกค้ารับออเดอร์ รับโทรศัพท์นะคะ เสิร์ฟ ทำความสะอาดหน้าร้านอะไรเงี้ยค่ะ ก็เป็นตำแหน่งที่ อาจจะได้ค่าแรงมากกว่าค่าแรงขั้นต่ำนะคะ แล้วก็เป็นตำแหน่งที่ใช้ภาษาอังกฤษใช้ทักษะนิดนึงนะคะสำหรับ เพื่อนๆที่ค่อนข้างที่จะมีทักษะมาทักษะภาษาอังกฤษมา แล้วก็มีความรู้นะคะ ก็ ถ้าอยากจะได้งานเร็วๆก็ไม่เลือกงานจะดีกว่านะคะ คือทำงานในร้านอาหารไทยนะคะก็ก็จะจะหาสมัครงานง่ายกว่าไปสมัครงานตาม อาชีพที่เราเคยทำมาก็จะค่อนข้างยากนิดนึงนะ เพราะว่าเขาก็จะเลือกคนที่เรียนจบที่นี่เนาะ เป็นแนวทางหนึ่งที่ให้เพื่อนๆแบบ ที่กำลังจะมานะคะ แล้วแบบอยากจะหางานทำได้เงินเร็วๆก็ไม่เลือกงานก็จะได้งานเร็วนะคะ สุดท้ายนี้นะคะ ข้อมูลในวันนี้นะคะ ก็อาจจะเป็นประโยชน์กับเพื่อนได้บ้างเนาะ สำหรับเพื่อนที่กำลังจะเดินทางมานิวซีแลนด์ไม่ว่าจะมาเที่ยวหรือจะมา ศึกษาหาข้อมูลเกี่ยวกับการทำงาน หรือคนที่มีวีซ่าทำงานถูกต้องแล้วจะมาหางานทำนะคะ ก็อาจจะเป็นข้อมูลแนะแนวทางนะคะ ข้อมูลให้เพื่อนได้ นำไป ศึกษาเกี่ยวกับเรื่องการทำงานที่นิวซีแลนด์ได้บ้างนะ เพราะว่า ร้านอาหารไทยนะคะที่นิวซีแลนด์นี่เยอะมากๆนะคะ แล้วก็ คนไทย ในนิวซีแลนด์นี่ก็เยอะมากๆที่เขามาเปิดร้านอาหารไทยเนอะแล้วเขาก็ค่อนข้างที่จะต้องการแรงงานพนักงานที่เป็นคนไทยด้วยกันมาทำงานด้วยกันนะคะ ก็เป็นอีก ตำแหน่งงานเป็นอาชีพที่อยากจะมาแนะนำให้เพื่อนได้ฟังกันนะ เพราะว่าก็หลายๆคนอย่างที่เห็นนะว่าเฮ้ยคนไทยเนี่ยก็ชอบมาทำงานร้านอาหารไทยกันเยอะนะ เพราะว่าทำไมหรออะไรอย่างนี้นะคะ เอก็นำข้อมูลมาเล่าสู่เพื่อนกันฟังเนาะก็อาจจะเป็นประโยชน์นะคะ สุดท้ายนี้นะคะเอก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดติดตามกดกระดิ่งไว้เอด้วยนะคะเป็นกำลังใจให้เอนะคะ แล้วเอจะหาข้อมูลดีๆคลิปดีๆมาฝากเพื่อนทุกคนนะคะ แล้วคลิปหน้านะคะ ฝากเพื่อนกดกระดิ่งติดตามไว้นะว่าจะเป็นคลิปอะไรนะคะ จะเป็นคลิป เกี่ยวกับงานอีกหรือเปล่านะคะ หรือมีข้อมูลดีๆ เกี่ยวกับการสมัครงานมาฝากเพื่อนหรือเปล่า ฝากเพื่อนติดตามด้วยนะคะ วันนี้เอขอตัวลาไปก่อนเพียงเท่านี้นะคะ แล้วกลับพบกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย